สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็ปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบ หรือว่าซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ นั่นเอง และแชมป์ปีนี้ก็ตกเป็นของทีมชาติไทยของเราที่สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่แพ้ใครแม้แต่นัดเดียว ไปย้อนดูผลงานตั้งแต่เกมรอบแรกนะครับ นัดแรกเนี่ยเราสามารถเอาชนะทีมชาติติมอร์เลสเตไป สองประตูต่อศูนย์ ตามมาด้วยถล่มทีมชาติเมียนมาไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ชนะฟิลิปปินส์ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง และเกมในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ทีมชาติไทยของเราก็สามารถเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์เจ้าภาพเนี่ยไปได้อีก สอง ประตูต่อศูนย์ และในเกมรอบรองชนะเลิศครับ ทีมชาติไทยของเราก็ได้โคจรมาเจอกับอริในโลกลูกหนังตลอดกาลอย่างทีมชาติเวียดนามครับ ซึ่งในรอบนี้จะทำการแข่งขันกัน สอง นัด และในเกมนัดแรกทีมชาติไทยของเราเนี่ยทำผลงานได้อย่างดีกว่า เอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ กลุ่มความได้เปรียบไป และก็เกมการแข่งขันในนัดที่สอง นัดนี้เนี่ยไม่สามารถยิงประตูกันได้เสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ และด้วยผลงานที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ในเกมแรกนะครับ ก็เลยส่งผลให้ทีมชาติไทยของเราทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ทีมชาติไทยของเรานะครับสามารถที่จะทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ถ้ารวมปีนี้ก็นับว่าเป็นครั้งที่เก้าแล้วนะครับ ในขณะที่ทีมชาติอินโดนีเซียเองนะครับ ถ้านับรวมปีนี้นะครับ พวกเขาเนี่ยได้ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมาทั้งหมด หก ครั้งแล้ว แต่ท้ายที่สุดครับ พวกเขาก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระรองตัวจริงเลยสำหรับทีมชาติอินโดนีเซีย เพราะไม่ว่าจะเข้าชิงกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ผลสุดท้ายครับ ก็จบที่อันดับรองแชมป์เท่ากับจำนวนที่ได้เข้าชิงนั่นแหละ ก็เรียกได้ว่าคุณค่าที่คุณคู่ควรจริงๆ คู่ควรกับรองแชมป์มานะโดยในเกมนัดชิงระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ในเกมแรกนะครับก็เป็นทางด้านของทีมชาติไทยครับที่สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ชนิดที่ว่าแทบจะไม่ต้องมานั่งลุ้นในเกมนัดที่สองเลย เพราะนักเตะทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ยิงประตูตุนจากนัดแรกไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์และในเกมนัดที่สองครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะเป็นแชมป์แบบนอนมาเลยทีเดียว เพราะถ้าหากทีมชาติอินโดนีเซียคิดที่อยากจะเป็นแชมป์ในปีนี้ พวกเขาก็ต้องยิงทีมชาติไทยของเราให้ได้อย่างน้อยนะครับ สี่ ประตู ถึงจะทำให้สกอร์เนี่ยกลับมาเท่ากัน แล้วก็ไปลุ้นในช่วงต่อเวลาพิเศษ หรือไม่ก็ไปลุ้นในช่วงของการยิงจุดโทษ ซึ่งมันก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากพอสมควรเลย และก็ในเกมนัดชิงนัดที่สองนะครับ ทางด้านของโค้ชมาโน่โพกิ้ง ก็ได้จัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงลงมาในวันนี้ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยทางด้านของบดินทร์ผาลา ยืนเป็นหน้าคู่ร่วมกับธีรศิลป์แดงดาครับในขณะที่เกมแดนกลางของเราวันนี้ก็ประกอบไปด้วยทางด้านของชนาธิปสงกระสิน สุภโชคสารชาติ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร และก็สารัชอยู่เย็น ส่วนแผงหลังแบ็กโฟร์ของเราวันนี้ และก็เป็นการจับคู่กันครั้งแรกในตำแหน่งเซนเตอร์ระหว่างกฤษดากาแมนกับปวีตันทะเตมี แบ็กฝั่งขวาฮะจะใช้เป็นเจ้าต้นนฤบดินทร์และฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทัน ส่วนประตูวันนี้ก็เป็นทางด้านของศิวรักษ์เทศสูงเนิน ในตำแหน่งเซนเตอร์ก็เป็นการทำงานร่วมกันครั้งแรกนะครับ เป็นการจับคู่กันครั้งแรกระหว่างกฤษดากาแมนกับปวีตันทะเตมีแบ็คขวาฮะก็จะเป็นเจ้าต้นนฤบดินทร์ส่วนแบ็คซ้ายก็จะเป็นเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทัน ส่วนผู้รักษาประตูวันนี้ใช้ศิวรักษ์เทศสูงเนิน ส่วนทีมชาติอินโดนีเซียวันนี้หลังจากที่พวกเขาได้ทำการปลุกผีกันมาแล้วเนี่ยทางด้านของโค้ชชินแตยองก็ได้มีการปรับทัพและก็มีการปรับตำแหน่งหลายจุดเลยแตกต่างจากนัดที่แล้วฮะวันนี้ทีมชาติอินโดนีเซียมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ครับซึ่งหน้าเป้าเนี่ยก็ยังเป็นคนเดิมนั่นก็คือดีดิกส่วนริมเส้นฝั่งซ้ายวันนี้มีการปรับเปลี่ยนครับก็คือใช้ทางด้านของลูมันเคียสลงมาทำหน้าที่แทนอิรฟานจายาและก็ขยับทางด้านของวิธานจากฝั่งขวาเนี่ยเข้าไปยืนตรงกลางและก็เป็นทางด้านของเอกกี้ครับที่มารับหน้าที่ในริมเส้นฝั่งขวาวันนี้กลางอีกสองคนก็มีทางด้านของคัมบอยาและอิรันโตครับแผง back four ฮะอันนี้สำคัญเลยพวกเขาได้ทางด้านของอาฮานกลับมาลงทำหน้าที่ในสนามเพราะว่านัดชิงนัดแรกไม่ได้ลงเพราะว่าสะสมใบเหลืองครบเชกเช่นเดียวกับธีราทรบุญมาทันครับที่ในนัดแรกเนี่ยเจ้าอุ้มก็ไม่ได้ลงเหมือนกันเพราะว่าติดโทษแบนส่วนคู่เซนเตอร์วันนี้ก็จะใช้เป็นเดวังก้าคู่กับฟารุดดินส่วนฝั่งขวาก็จะมีทางด้านของกัปตันอัสนาวี หลังจากชัยชนะในนัดแรกถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับดูยังไงเกมนี้เราก็น่าจะเล่นกันง่ายเล่นกันแบบสบายผ่อนคลายแต่เอาเข้าจริงๆครับมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังไว้เลยฮะผมไปเห็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชมาโน่โพกิ้งก่อนที่เกมนัดที่สองจะเริ่มขึ้นเนี่ยก็คือเขาได้ให้สัมภาษณ์ไปว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้วเขาจะไม่เปลี่ยนตอนที่ได้ฟังก็แอบคิดว่าเขาอาจจะใช้แผนเดิมในนัดที่เจอกับทีมชาติอินโดนีเซียนัดแรกนัดนั้นเนี่ยเล่นกันอย่างบ้าคลั่งเติมกันอย่างเมามันมากที่สำคัญนะครับในนัดนั้นเรายิงได้ถึงสี่ประตูและแต่ละประตูเนี่ยก็มาจากการทำเกมรุกในตรงริมเส้นนักเตะอย่างฟิลิปโรเลอร์และก็บดินทร์ผาลาฟอร์มในเกมนัดแรกเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากๆครับและก็ตัวจริงในเกมนัดนี้ตรงตำแหน่งแบ็กซ้ายและก็ขวานะครับเข้าใจได้ว่าโค้ชเขาอยากจะใช้นักเตะตัวหลักอย่างนฤบดินทร์แล้วก็เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันเพราะว่าเจ้าอุ้มเนี่ยนัดที่แล้วไม่ได้ลงใช่ไหมก็เลยได้โดเนี่ยลงมาทำหน้าที่แทนส่วนฝั่งขวาก็จะใช้เป็นทางด้านของฟิลิปแล้วก็จากปัญหาในนัดที่แล้วนะครับที่เราได้เสียทางด้านเอเลียสดอเลาะไปโค้ชมาโน่ก็เลยขยับทางด้านของวรเทพเนี่ยลงมายืนเป็นคู่เซนเตอร์ร่วมกับกฤษดากาแมนและผลลัพธ์ที่ได้ก็คือนักเตะเราช่วยกันได้ดีแต่มันก็ไม่ได้ดีจนชนิดที่แบบเราจะยึดเป็นแผนหลักได้นะครับก็เลยทำให้ผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้ในแผง back four ของเรามันต้องมีเซนเตอร์ธรรมชาติลงมา วันนี้โค้ชเขาก็เลยใช้ทางด้านของปวีตันทะเตมี แล้วก็ถ้าเราดูผลงานของปวีนะครับในนัดที่เจอกับทีมชาติเวียดนาม ฟอร์มเนี่ยถือว่าดีใช้ได้เลยครับผม แล้วก็ถูกแฟนบอลตั้งสมญานามให้ว่าเป็นปวีฟันไดนะครับ เกมรับในวันนั้นถือว่าดีมาก แต่เกมรุกของทีมชาติอินโดนีเซียในวันนี้ก็ถือว่าโอ้โหจี๊ดจ๊าดมากครับ บอลเท้าต่อเท้าทำได้ดี แก้ pressing ได้ดี จนในบางจังหวะนะครับเวลาที่ปวีได้บอลหรือว่าจังหวะที่จะเคลียร์เนี่ยมันเคลียร์ไม่ขาดเคลียร์ไม่ออกจากพื้นที่อันตรายนะครับบอลจังหวะสองต่างๆ บอลมันไปเข้าทางอินโดหมดเลยฮะดูเหมือนว่าวันนี้ปวีเนี่ยจะดูลนลานไปนิดนึง การป้องกันเกมรับแล้วก็การวิ่งของปวีวันนี้ดูเหมือนว่าเขาจะช้ากว่านักเตะอินโดไปหนึ่งจังหวะด้วย และทีมชาติไทยของเราก็มาเสียประตูให้กับทีมชาติอินโดนีเซียไปก่อนครับจากจังหวะที่เป็นความผิดพลาดของแนวรับเราเลยก็ว่าได้ครับ ในตำแหน่งของปวีก็ถือว่าเขาประกบคู่ต่อสู้ได้ดีแล้ว แต่คนที่ยิงก็คือคนที่วิ่งเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษอย่างคัมโบยาครับ จังหวะนี้ไม่มีนักเตะไทยของเราวิ่งตามมาประกบ ส่วนนักเตะตัวรับของเราก็วิ่งมาบล็อกไม่ทันครับ จึงทำให้คัมโบยา ง้างซัดด้วยขวาบอลเนี่ยมันลอดช่องระหว่างสองนักเตะไทยของเรานะครับก็เลยทำให้ศิวรักษ์เนี่ยอาจจะกะจังหวะยากจนทำให้ศิวรักษ์เนี่ยซองแตกเลยฮะจังหวะนี้แนวรับของเราโดนนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยทดสอบอยู่หลายครั้งเลยและการที่เราได้ขาดหัวใจหลักในเรื่องของมิดฟิลด์ตัวรับอย่างพิธิวัฒน์สุขจิตตปกุลที่เขาเป็นตัวหลักแล้วก็ทำผลงานได้ดีตลอดมาในทัวร์นาเมนต์นี้เลยและในครึ่งแรกนะครับการที่เราได้ขาดทางด้านของพิธิวัฒน์ไปมันส่งผลกระทบต่อทีมอย่างเห็นได้ชัดเราไม่มีคนที่จะเอาไว้ไล่เก็บกวาดไม่มีคนที่จะเอาไว้ชะลอเกมรุกของคู่ต่อสู้นะครับทำให้เกมรุกของอินโดเนี่ยทำกันง่ายเลยครับบอลเท้าต่อเท้าทำกันได้แม่นทำกันได้ดีนักเตะแต่ละคนเนี่ยวิ่งหาช่องกันดีมากครับในช่วงของครึ่งแรกแต่พอในช่วงของครึ่งหลังครับโค้ชมาโน่โพกิ้งได้มีการปรับแท็กติกแล้วก็ได้ส่งทางด้านของพิธิวัฒน์แล้วก็ส่งทางด้านของ เอ เค ไนน์ ลงมาเกมเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับเราจ่ายบอลกันแม่นเยอะกว่าครึ่งแรกครับครึ่งแรกเนี่ยเราจ่ายบอลกันพลาดจ่ายบอลกันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แล้วก็ครองบอลกันไม่ค่อยดีแถมจังหวะสองแต่ละจังหวะเนี่ยบอลมันมักจะไปเข้าทางนักเตะอินโดนีเซียด้วยซ้ำแต่เด็กอินโดมันอาจจะลืมไปว่าบอลเนี่ยเล่นกันครึ่งละสี่สิบห้านาทีครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหวิ่งใส่กันยับเลยครับวิ่งจนไม่รู้ว่าพละกำลังของตัวเองเนี่ยจะเหลือหรือเปล่า พอมาในครึ่งหลังครับหลังจากที่เราได้ทำการแก้เกมมานักเตะของเราครองบอลกันได้ดีขึ้นจ่ายบอลกันแม่นขึ้นบอลเท้าสู่เท้าเนี่ยทำให้สถานการณ์มันต้องบีบให้อินโดเนี่ยมาวิ่งไล่บอลมาวิ่ง press แต่พอพวกเขา pressing ไม่จนวิ่งไปแล้วไม่เจอบอลวิ่งไปแล้วไปล้วงบอลมาไม่ได้เนี่ยครึ่งหลังผ่านไปได้แป๊บเดียวฮะหมดฮะหมดเลยพละกำลังไม่เหลือครับบางคนเนี่ยถึงกับเดินจนทีมชาติไทยของเรามายิงตีเสมอได้นะครับแล้วก็ผ่านไปแค่แป๊บเดียวเนี่ยเรามายิงขึ้นนำได้สองประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นโอ้โหนักเตะอินโดไม่ไหวแล้วไม่เล่นแล้วไม่ตามแล้วนะครับและเมื่อนักเตะอินโดไม่วิ่งไม่ไล่ไม่ press นักเตะไทยของเราก็ส่งกันอยู่อย่างนั้นอ่ะส่งกันไปกันมาต่อบอลกันมีจังหวะแทงแทงมีจังหวะเข้าทำเลือกเข้าทำหลังจากผ่านไปหกสิบนาทีนักเตะอินโดไม่เจอบอลเลยครับมันเลยทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายทำอะไรก็ได้ตามใจสั่งครับเพราะว่ามีความมั่นใจมากกว่าพละกำลังเหนือกว่า แต่พอเราครองบอลกันเยอะจ่ายบอลได้ดีกว่าเข้าทำได้เยอะกว่าเข้าทำแล้วมันใส่สกอร์ไม่ได้สักทีมันดูเหมือนว่าทำให้นักเตะของเราชะล่าใจและก็อาจจะติดประมาทหน่อยๆด้วยก็เลยเป็นเหตุนำพานำมาสู่ซึ่งลูกสองประตูต่อสองแบบชนิดที่ว่าคนดูยังงงอ่ะว่าฮะยิงแล้วเหรอเข้าแล้วเหรอมันเกิดอะไร กดดันเขาอยู่ดีๆ สองสองได้อย่างไร <laughs> อะไรประมาณนี้ สังเกตจากการถ่ายทอดสดครับนักเตะอินโดนีเซียยิงเข้าช็อตนั้นเสียงทีวีเงียบกริบคล้ายๆกับเสียงเอฟเฟกต์มีจิ้งหรีดนะครับที่เสียงมันเงียบนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนเขายืนงงกันอยู่นั่นเอง ถึงแม้ว่าในนัดสุดท้ายเราจะไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ก็ตามแต่มันก็เพียงพอครับที่จะส่งให้เราก้าวขึ้นไปเป็นเจ้าอาเซียนคว้าแชมป์ซูซูกิคัพมาครองได้เป็นสมัยที่หกครับผม